สวัสดีครับ ผมเต้ Bettafishkorat นี่จะพามาดูต่อจากไลฟ์สดว่า เดินนีโม่ เข้าโค่ยสตาร์โค่ยทองเป็นไง มันจะเป็นแบบนี้ ไหนวะ ขออนุญาตหา อ่ะนี่ หนูโชว์ตัว นี่ ให้ดู ดำมันมาอยู่แล้วเห็นไหม ดำมันมาอยู่แล้ว หางส้มนะอันนี้หางส้ม เป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่ เห็นไหม ลายได้เกิน นี่เดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน ต่อจากไลฟ์สดเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะข้องใจว่ามันเป็นแบบไหน พอเข้าชั้นต่อไปที่บอกนะ นี่ นะฮะ ดำมันมาอยู่แล้วครึ่งท่อน นะ แต่แดงมันแรงกว่าส้มแต่ยังไงก็มีติดส้ม แดงมันก็เลยเยอะกว่า แต่ดำมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลับไปย้อน black cop gold ไม่ต้องเสียเวลาไอ้นี่ pattern ที่สมบูรณ์แบบ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เห็นไหมนี่ดีกว่า นี่ มาแบบนี้ ดำลอกใต้ท้องเป็นส้ม pattern แรก โอ้ย ยังขุ่นเลยเว้ย ดูยากเลยเช็ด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  สดจริง นี่สดพอๆกับไลฟ์เลย โอ้เช็ดไม่สะอาดเช็ดไม่สะอาดเช็ดไหมเช็ดไหม สดพอๆกับไลฟ์เลย อีหนูมานี่ดิ มึงนี่ต้องให้เขย่า แต่มือก็ไม่ได้ อะไรดีวะ หลอดกาแฟมีมา นี่ นี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นอะไรไหมเอาหายอีก หายหาย นี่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  นี่ เข้ากันดอกแรกนะดอกแรกดอกแรก เห็น pattern มันไหม บอกแล้วอย่าไปเอาเข้าดำ ดำมันมาด้วยอยู่แล้วมาเยอะด้วย มันจะเป็น black มันจะเป็น black เขาเรียกอะไรวะ black โค่ย black นีโม่เนี่ย black นีโม่ copper gold นี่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 เห็นไหม เห็นสีไหมเห็นสีในเนื้อไหม ส้มด้วยใช่ไหมแดงด้วยใช่ไหมหาเป็นโก นี่มันต่อไปจะเป็น multi มันเริ่มจากจุดตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเอาเข้า black cop gold เสียเวลาน้อง ยังไงมันก็ได้ ดำอยู่แล้ว ดำทั้งบ้านไม่ต้องกลัวชั่วโมงเนี้ยมีเลือดครบ นี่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  โชว์ไม่ขายเบียดเหลือง โชว์เฉย ไม่ขาย นี่นี่ก็ดำ เออนี่เห็นไหม จะเป็น pattern นี้ ไม่ได้เข้า black crop เลย เออ เห็นไหม โอเคนะ อย่าไปย้อนทำปลาอย่าไปถอยหลัง เราเดินหน้าเอาไปย้อน black crop เสียเวลา มาดูตัวผู้ เป็นยังไง โหดจัดเลี้ยงลูกอยู่ นี่ เห็นไหม pattern ส้มใต้ท้องเห็นไหมนี่คือในชั้นแรก เนี่ยมันลอกนีโม่ส้มมันจะอยู่ใต้ท้องดำมันอยู่ข้างบน แม่งดูไม่เป็นกาแล็กซี่เลยดูเป็นกาแล็กซี่ตรงมุกนี่แหละ Black Nemo Multicolor ในอนาคตมาแน่นอน จำชื่อนี้ไว้ Black Nemo Multicolor นี่ก็ base นีโม่ทั้งนั้นนะเห็นไหม มีส้มหมดนะครับ ชั่วโมงนี้ทำไปเลย เอ้าเปลี่ยนนีโม่ โอ้โห ไม่ได้ขี้โม้เห็นไหม นีโม่ทั้งนั้น ให้ดูเลยนี่เลี้ยงลูกก็ base นีโม่หมดอะ นี่ นีโม่ไหมมีส้มตัดแดงเลย นีโม่ทั้งบ้าน บอกเลยเอามีไหมมีไหม มีไหม มีไหม เอา yellow base เลยนี่ multi yellow base เลย อันนี้ไม่ครบนะ อุ้ยแดกลูกแดกลูก คุบลูกเลยเมื่อกี้เห็นไหม พับ อย่าไปยุ่งเขา นี่แหละสาเหตุที่ลูกหายอย่าไปยุ่งเขา ไปแล้ว บ๊ายบาย